เรื่องของ สมองกับร่างกายนะครับใจเรามักยอมแพ้เป็นพันครั้งแม้ตอนที่ร่างกายยังมีพลังไปต่อได้อีกไกลเพราะอะไรครับ เวลาเป็น แค่ภาพลวงตาครับร่างกายของเราจริงๆแล้วอยู่ในปัจจุบันตลอดหมายความว่าเวลาที่เรา fasting แล้วเราไปต่อไม่ได้เนี่ยคือเราไปคิดไงว่าเฮ้ยนี่มันนานแล้วนะเดี๋ยวเราตายซึ่งถ้าเราจะตายจริงเราก็ต้องออกมานึกออกไหมแต่ให้ร่างกายเป็นคนบอกอย่าให้สมองและความคิดเป็นคนบอกนี่คือสมองเราสมองของเราอยู่กับเวลาครับอยู่กับเวลากี่โมงแล้วโอ๊ยปกติได้กินหิวไม่หิวอยู่อีกกี่วันอยู่มากี่วันแล้วเราจะนู่นนี่คือความคิดหมดเลยอยู่กับเวลา แต่ร่างกายเราอยู่กับปัจจุบันเวลาที่วิปัสสนาหรือทำเข้ามาพิจารณาร่างกายเนี่ยซึ่งเป็นศาสตร์ที่ตรงต่อการตื่นรู้และรู้แจ้งที่สุดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับวิปัสสนาสำคัญที่สุดนะครับก็คือกายาวินุปัสสนาก็คือตัวแรกเลยครับคือกลับมาที่ร่างกายมาพิจาร